บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปีละวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสักเคนาสัทธิงปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลก กถาตูหิเทวตาเยภุเยนาสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังอัตตาทโหสีอายังโขภควาสักเกสุวิหาร ติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสักเคนาสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตูหิเทวตาเยภุเยนาสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายันนูนามยามปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติกะทะโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะภะละวาสุปุริโสสามิชิตังวาพาหังปสาเลยยาปสาลิตังวาพาหังสาวิเชยาเอวาเมวาสุทาวาเสสุเทเวสุอัตละหิตาภวะโตปุระโตปตุระหังสุกะทะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีมหาสามโยปาวานัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาขาตมหาอิมังธรรมสามยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวะอินทริยานีลักขันติปันทิตาติกาทโขอปราเทวตาภควะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเฉตวาขีรังเฉตวาปรีขังอินทขีรังโอหัจจมาเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควะโตสันติเกอีมังอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัฏฐโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีภควันตานังเอตปะระมาเยวาเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปีมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีภควันตานังเอตระ เอตปะระมะตะเอตะปะละมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเผยยะถาปีมยหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายา นังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานินามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโลธาภาสิสามีติเอวัง วัมพันเตติโขเตภิกขุภควะโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกะมนุษกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาโยเยสิตาคิริขพลังปาหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามานาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิโยยะโยปัจจสัตเตยัตตวาวะเนกปิละวัฏเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตามามะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุละหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตามาทักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตาลิงสตังเอเกสหัสสานังมาอมนุสสานามัทักสุงอเปเกนันตามาทักคุงทิสาสัพพาพุทธาอาหุงตัญจะสัพพังอภิยายาวาวาคิตวานาจักขุมาตาโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีลาหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวายะขาภูมากาปีละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางอาชาสหัสสาเหมาวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางสาตาขีลาติสหัสสายะ ขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสามิติงว่านางอิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสามิติงว่านางเวสามิตาปัจจสัตตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสามิติงว่านางกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลลสานิเวสนังพิยโยนางสตัสสหัสสังยะขานังปยิลุปาสติ กุมพิโลราชาคาหิโกโสปาคาสามิติงวนางปุริมันจาทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติคัตคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสสีโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางทักขินันจาทิสังราชาวิลูโหตปาสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปีตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนาง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปีตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปปาสาสติยะขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปุริมัทธิสังทัตตลัตโถเทขีเนนะวิลุนหาโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกูเวโลอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจาตุโลทิสาทัตทัลละมานาอัฏฐังสุวาเนกาปีละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโควันจานิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิทูจาวิทูโตสหาจันทโนกามะเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปามันโยจะเทวสุโตจะมาตาลีจิตตาเสโนจะขั้นทโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวะ ติมพะลูสุริยวัชชชสาเอเตจันเยจะราชาโนขันทัพพาสหาราชูพีโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพรัตตสะ รัสสตลาอาคูปายาคาสหายาติพียามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะขะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตจวนะมนะปัตตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังกะพยันตทานาคาราชานามาสีปุสุปันนะโตเขมะมะกาสีพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสุมะมุทังอสุราสิตาคาตโลวาสาวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคานาสาเววาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมูจีสหะสตัญจะภาลิปุตตานังสาเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภาลิงเสนังกาหุพัทธามุปาขมุงสมโยธานีพันทันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจาเทวาปทาวีจาเตโชวโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจาอาสามาจาทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขาตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนางวสโทโอเสโถสกโกปาขาปุลินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางอาถาคูสหภูเทวาชาลามัคคิ มัคขิสิขาลิวะอลิทกาจาโลชาจะอุมาปุพพานิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสามิติงวานังสมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตมาขิทาปทูสิกาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหาละโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังสุกากะลุมหาอาลุนาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคยะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามตตาหาลคชามิสกาจายาสสิโนทานะยังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานัง เขมิยาตุสีตายามากันทกาจายาสสิโนสามิตกาลามาเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมาลติโนอาคูอาถาอาถาคูปาลามิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังสัทเถเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาขัดฉุงเยจันเยสทิสาสหาปาวุธชาติมัคขีรังโอคาตินะมนาสวังทักเขโมคาตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปาลามาโตจาปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโลติโสจับโสปาขาสมิติงวนังสหัสภามะโลกานังมหาภามาพิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสโททะเสธาอิสลาอาโคปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจะมนะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาละเสนาอภิกามีปัสสะกันหัสสามันทิยังเอถะคันหัตถาพันธถาลาเคนาพันธมาทูโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิถาโกจีนางอิอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยีปานินาตาลามาหัตตาละมาหัจจาสลังกัตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคทานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิยายาวาวคิตวานาจักขุมาตโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาภาภิกขโวเตจะอาตาปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตลาเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอัญชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายาสาสิโนโมทันติสหาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชายสิทธิมหิทธิมหาคุณาปาริมิตาปุญญทายาธิกลัสสะ สัพพันตรายะนิวารณสมัตถสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทาวติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอาสีตยะยานุพยัญชนานุภานะหัตถุตระตตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนะลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารามิตานุภาเวนะทัสสะปุอุปาละอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปารามัตตะถะปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนาวโลกุตตะธัมมานุภานุภาเวนะอัฏฐังคิกามัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะชาลพิยานุภาเวนะจตุสัญจญาณานุภาเวนะทัสสะพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปาริตตานุภาเวนะรัตนตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุ สัพพะสังกัปปาตุยหังสามินันตุทีกายุตาตุยหังโหนตุสตาวัสสะชีเวนะสามังคิโกโหนตุสัพพทาอากาสัพพะตาวะนะภูมิคังคามหาสามุทาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตนักขัตตายะขาภูตานังปาปะคาหานิวารณาปาริตตสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปาทเวนักขัตตายะขาภูตานังปาปะหาหานิวารณาปาริตตสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปาทเวนักขัตตายะขาภูตานังปาปะหานิวารณาปาริตตสานุภาเวนะหันต หันตาวาเตสังอุปาทเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัฏฐาตัฏฐาวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามนุพลูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนื่องนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนานะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชาลชลาธัมโมมหิชลังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกมะหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามี กาลยานังปาปะ ปาปะปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิ สามี เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด